มาสยามครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
อืมปี 2500เท่าไหร่ดีคะ
แล้ววันนี้มาสยามเป็นยังไงคะ
รู้สึกดีค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้มากับเพื่อนสาวหลาย ๆ คนนะคะ
เพื่อนสาวเดินสยามกว่าจะหาร้านนั่งได้ยังไงคะ
เฮ้ย เรามาตอนลูกเราดูไอ้นั่นไงแบ็คพิง
แบ็คพิงสองกี่ปีแล้ว
นั่นแหละ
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 กี่ปีแล้ว
ปีแล้ว
กี่ปีแล้ว
ไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลยค่ะ ปกติอยู่แถวฟิวเจอร์ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะการมาสยามวันนี้
แถวบ้านมีแต่ไอคอนนะคะ
เอ
โอ้
อ
ไอคอนไฮโซ
ไอคอนสยามทางนี้อ่ะ
เออไอคอน ไอคอน
ตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้น
หาร้านนั่งกันไม่ถูกเลย
เดี๋ยวจะไปซื้อ
เมื่อกี้เดินกับเมย์ก็ยังแบบ
วนอยู่สามซอยกว่าจะได้ร้านนั่ง
เมย์ก็
แล้วเห็นป่ะว่ามันมีเด็กๆอ่ะ แม่งมองเราด้วยอะ
มองมอง
ไม่มันมองอันนี้ มันมองอันนี้
ฆ่าเชื้อโควิดค่ะ
เนี่ย ดูดิ ใครพกวะเนี่ย
ฆ่าเชื้อโควิดค่ะ
หนิง
นี่ไงคะ
แป๊บนึงนะคะ ทาปากก่อนค่ะ
มิเซ่
อ่า
เออเดี๋ยวขอทาปากก่อนนะคะ
มิเซ่ มิเซ่
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็อะไรนะดีโอเคเขาก็จะเสียใจเหมือนกันนะ
tie-in ไปอีกว่ะ ไปไปเดิน มามาสยามครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
แป้ง
โอ้โห
ลิปสติกดีโอเคอยู่ไหนคะ
หลายปีมาก
ฮะ
ลิปสติกดีโอเคอยู่ไหนคะ
ลิปสติกยังโอเคอยู่เลย
เออดีโอ
เหมือน
เอา
เค
ไม่ได้เอา
วันวันนี้วันนี้วันนี้มิเซ่ไปก่อนค่ะ
มี
วันนี้มิเซ่ไปก่อน
ไม่นี่เป็นแป้งมิเซ่ลิปสติกดีโอเคไง
มิเซ่
เอามีไหมลิปสติกมีไหมเออ
เอ๊ นี่ค่ะอันนี้นะคะเราจะ
เออ
อันนี้ค่ะรีวิว
พีชค่ะ สีพีชแบบที่ทามาเลยเห็นไหมคะ
แต่แป้งดี นี่ฉันก็ทานนิดนึงดีโอเค
แป้งแป้งนี่ดีมาก แล้วลิปนี่นะเนื้อดีเห็นไหมคะเอ
อ่า
แป้งนี่ดีมาก
อ่า
ปากทาติดดีนะคะ
อ
อ่
เนี่ย
เออ ไหนดูซิไห
อืม
า
โอ้โอ้สีเดียวกันเลยอ่ะ
นนะขอทามั่งสิ
ทาวันนี้อยู่ไปถึงเมื่อวาน
ขอทาด้วย ขอทาด้วย
อะไรพวกนี้
แต่แป้งฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่ะอยากทา
อยากทาด้วย อยากทาด้วย
แป้งนะ เนื้อดีมาก
เออ
สวยนะสวยนะสีสวยสีสวยสีสวย
สีสวย สีพีช
แป้งสวยมาก
เออตลับแป้งพี่เมย์สวยว่ะขอดูดิมิเซ่มิเซ่
สวยสวยแป้งเขาก็ดี
แป้ง
แป้ง
แป้งดีโอ้ยลิปก็
เขาดี
ยังไง
ดี
คุณคุณไปแอบเดินดูเด็กๆเหรอ เป็นไงบ้างคุณเดินสยามแล้วคุณรู้สึกไงบ้าง
เมื่อกี้เล็งไปหนึ่งคน ดีเล็งไปหนึ่งคน
อะไรนะ
tie-in สินค้าได้สองแบรนด์แล้ว
เออ
เออ
ผมนะผมพี่ผมผม
ผมเฮลิสนะคะเฮลิสค่ะ
อาอาผมอีนี่ก็แฮร์รี่
แฮร์รี่ แฮร์รี่ทั้งวัน
เฮ
ไป
เออ
ลิสค่ะ
EVEANDBOY ไหมคะ
ไป EVEANDBOY ไหมคะ
จะถ่ายใกล้นะคะ นี่เก็บหงอกไว้ปิดหงอกนะจะรีวิว
รีวิว
รีวิวตัวปิดหงอกอะค่ะ เดี๋ยวปิดหงอกให้เพื่อนด้วย ตอนนี้เราไม่ถอนหงอกกันเลยปิดหงอกให้กันนะจ๊ะ
น้องค่ะมีกระ.